สวัสดีลูกค้าและ Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เป็น Harley-Davidson SPORTSTER forty-eight รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นตัวประกอบนอก Spec ห้า HD นะคะ คันนี้นำเข้าโดยศูนย์ไทยค่ะ สำหรับเลขไมล์นะคะ เลขไมล์ของคันนี้ค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบสี่ ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley-Davidson SPORTSTER forty-eight คันนี้นะคะ ก็แต่งมาสวยมากๆเลยค่ะลูกค้า เอาใจวัยรุ่นจิ๊กโก๋อเมริกันมากๆเลยค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี สิบเจ็ด นะคะ สีดำเงา Vivid Black ค่ะ ตัวถังน้ำมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เป็นสีดำค่ะ มีคาดคำว่า forty-eight แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเพจข้างถังน้ำมันเป็นเพจ Harley-Davidson ค่ะ บังโคลนหน้าบังโคลนหลังเป็นสีดำล้วนไม่มีลวดลายนะคะ สำหรับคันนี้ก็เป็นสเปค ห้า HD นะคะ ลูกค้าเป็นตัวประกอบนอกค่ะ เดี๋ยวมีให้ดู นี่ค่ะ อยู่ลึกนิดนึง นี่นะคะ อยู่ตรงนี้ดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ห้า HD ค่ะลูกค้า แล้วก็ที่ที่เพจที่สติกเกอร์ก็จะเขียนไว้ค่ะว่าเป็น Import by Harley Davidson Thailand Company Limited ค่ะ ก็คือนำเข้าโดยศูนย์ไทยนะคะ Factory ก็เป็น Kansas City Vehicle Operation ก็คือที่อเมริกาค่ะ คันนี้เป็นรถที่ผลิตอเมริกานำเข้าไทยโดยศูนย์ไทยนะคะ ตัวนี้มือหนึ่งแพงกว่าตัวประกอบไทยนะคะ ลูกค้า เพราะว่าต้องเสียภาษีนำเข้าค่ะ สำหรับของแต่งค่ะ คันนี้ของแต่งดีใช้ได้เลยค่ะ ก็จะมาพร้อมกับท่อ Vance and Hines แต่ไม่ใช่ตัวธรรมดานะคะสำหรับ Vance and Hines ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Anniversary สี่สิบ ปีค่ะ ขอโทษนะนี่ค่ะ สี่สิบ ปี Anniversary ของ Vance and Hines นะคะ จะมีเป็นเพจสีทองติดไว้ที่ปลายท่อค่ะ กรอง Screamin Eagle จูนกล่อง Screamin Eagle นะคะ คันนี้ใส่แฮนด์ Drag นะคะลูกค้า ปลอกแฮนด์เป็นของ HDMC ค่ะ ฝาถังน้ำมันเป็น Arlen Ness นะคะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED ค่ะ ส่วนไฟเลี้ยวก็ย้ายมาจับตรงโช้คนะคะ โดยปกติไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านบนใช่ไหมคะ อันนี้ก็ไฟเลี้ยวก็ย้ายมาอยู่ตรงโช้คด้านล่างค่ะ เจ้าของแต่งคันนี้มาสวยมากๆเลยค่ะลูกค้า ถูกใจเลยค่ะ จิโกะมากๆนะคะคันนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่เพจทั้งเอ่อที่เพจที่ถังน้ำมันทั้งสองด้านเหมือนกันนะคะ ปลอกแฮนด์สวยงามค่ะ ที่แฮนด์ก็จะเป็น Milwaukee X ยู เอส เอ นะคะ แล้วก็แผ่นป้ายทะเบียนข้างค่ะ หล่อๆไปเลยนะคะเลิกผลิตแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับ forty-eight นะคะ ใครที่อยากหาเก็บรีบเลยนะคะ เพราะว่าในอนาคตตัวนี้ไม่ไม่มีแล้วนะคะ มือหนึ่งไม่มีแล้วก็คือจะมีแค่ในมือสองเท่านั้นค่ะ สำหรับราคาตารางการดาวน์การผ่อนเดี๋ยวแอดมินมาลงไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถทักมาทางช่องทางเพจของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ